ยวพอดีประมาณพอดีนะคะ รสแกงส้ม รสแกงส้มก็จะออก เปรี้ยวหวานนิดนึงเนาะเปรี้ยวนิดค่ะน่าทานมาก น้ำแกง น้ำแกงเราก็ทำเอง นี่ค่ะ ได้ทานผัก อาหารเราก็จะได้ครบหมวดหมู่ด้วยแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ รสชาติก็จะได้ค่ะน่าทานมาก น้ำแกง น้ำแกงเราก็ทำเอง นี่ค่ะ ได้ทานผัก แกะเนื้อปลาเนื้อเขาจะได้เปื่อยยุ่ยแล้วก็เป็น เป็นน้ำ เป็นน้ำแกงที่เป็นมีรสชาติน้ำแกงส้มที่เราปรุงแบบถูกปากนะคะท่านผู้ชมจ๋า เห็นไหมคะ การใช้ชีวิตมันไม่ได้ยากการทำอาหารไม่ได้ยากนี่ค่ะเราซื้อ ซื้อซื้อปลาปลาที่เขาทอดแล้วนะคะ ปลาที่เขาทอดแล้วเราซื้อมา แล้วเรามาแกะเนื้อค่ะอุดหนุนแบ่งปันกัน นะคะใส่ผักบุ้งเข้าไปแล้ว เราเน้นแบบ ทานแบบง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายนะคะทำค่ะน่าทานมาก น้ำแกง น้ำแกงเราก็ทำเอง นี่ค่ะ ได้ทานผักธรรมชาติ นะคะ ธรรมชาติทำเองกินเองนี่แหละค่ะไปเลยค่ะตามใจชอบเรานะคะอร่อยถูกปากเราค่ะท่านผู้ชมชิมดู อืม อร่อยค่ะเราพอดีประมาณพอดีนะคะ รสแกงส้ม รสแกงส้มก็จะออก เปรี้ยวหวานนิดนึงเนาะเปรี้ยวนิด อร่อยถูกปากเลยค่ะ อร่อยถูกปากเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า เห็นไหมคะอร่อยถูกปากเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋าดูสิคะดูสิคะ นี่แหละค่ะอาหารเมนูที่เราทำง่าย ทำง่ายทานง่ายนะคะท่านผู้ชมจ๋าพริกแกงเองนะคะหอมข่าตะไคร้ น้ำน้ำพริกแกงนี่จะทำแบบธรรมชาติเลยนะคะตำเองโขลกเองเลยนะคะเนี่ยตามที่เราต้องการนะคะเราชอบยังไงเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยหวานมากหวานน้อย อ่ามันคือ รส อุดหนุนชาวสวนนะคะวิถีชีวิต เกื้อกูลกัน แบ่งปัน แกะเอาเนื้อเขานะคะนี่แกะเนื้อปลามาต้ม นี่ค่ะเราซื้อ ซื้อซื้อปลาปลาที่เขาทอดแล้วนะคะ ปลาที่เขาทอดแล้วเราซื้อมา แล้วเรามาแกะเนื้อค่ะน้ำแกงส้มที่เราปรุงแบบถูกปากนะคะท่านผู้ชมจ๋า เห็นไหมคะ การใช้ชีวิตมันไม่ได้ยากการทำอาหารไม่ได้ยาก ต้มเป็นน้ำ เป็นน้ำแกงส้มนะคะ แกงส้ม เดี๋ยวแกะเนื้อปลาออกแบบนี้นะคะเยอะๆด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋า เห็นไหมคะ นี่เราเน้นอยู่ง่ายกินง่ายนะคะท่านผู้ชมจ๋า อ่าถ้าใครจะว่า ใช้ประหยัด ก็ถูกนะคะนะคะ เรานี่นะคะนี่นะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมคะท่านผู้ชมจ๋า เห็นไหมคะน่าทานไหมคะ ทานได้เลยค่ะเห็นไหมคะค่ะ ผักบุ้งนี่ก็ของชาวบ้านเขาทำ ทำมาขาย แล้วก็อุดหนุนชาวสวนเขาดีนะคะไม่โขกค่ะเราไม่โขกแต่เราจะฉีกเป็น เป็นชิ้นเนื้อนะคะลงไป ตำพริกแกงเองค่ะตำอาหารเราก็จะได้ครบหมวดหมู่ด้วยแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ รสชาติก็จะได้ นะคะ หนูก็แกงส้ม อันนี้นะคะนี่นะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมคะท่านผู้ชมจ๋า เห็นไหมคะน่าทานไหมคะ ทานได้เลยค่ะเห็นไหมคะ น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียก ลงไปให้ได้รส เปรี้ยวใส่ดอกแคลงไปก่อนแล้วก็จะตามด้วยผักบุ้ง เราเน้นอาหารแบบชาวบ้าน อาหารเราก็จะได้ครบหมวดหมู่ด้วยแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ รสชาติก็จะได้ นะคะอร่อยถูกปากเลยค่ะต้มเป็นน้ำ เป็นน้ำแกงส้มนะคะ แกงส้ม เดี๋ยวแกะเนื้อปลาออกแบบนี้นะคะพริกแกงเองนะคะหอมข่าตะไคร้ น้ำน้ำพริกแกงนี่จะทำแบบธรรมชาติเลยนะคะตำเองโขลกเองเลยนะคะเนี่ย แกงส้ม มาดูกันค่ะ ธรรมชาติ นะคะ ธรรมชาติทำเองกินเองนี่แหละค่ะอุดหนุนแบ่งปันกัน นะคะใส่ผักบุ้งเข้าไปแล้ว เราเน้นแบบ ทานแบบง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายนะคะทำแต่เนื่องจากมะเขือเทศ ถูกมาก เราก็เลยอยากได้วิตามินในมะเขือเทศนะคะเนี่ยเราก็จะเอาเป็น แกงเป็นผักก็จะ เปื่อยเป็นรสชาตินะคะทำให้เราพอดีประมาณพอดีนะคะ รสแกงส้ม รสแกงส้มก็จะออก เปรี้ยวหวานนิดนึงเนาะเปรี้ยวนิดลงไปนะคะ เราชิมรสชาติให้แกงส้ม ชิมรสชาติให้ ให้ได้รสอร่อย อืมอร่อยมาก พอพอน้ำแกงได้ที่ เราชิมน้ำแกงได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ใส่ดอกแครลงไปก่อนแล้วก็จะตามด้วยผักบุ้ง เราเน้นอาหารแบบชาวบ้านดีนะคะไม่โขกค่ะเราไม่โขกแต่เราจะฉีกเป็น เป็นชิ้นเนื้อนะคะลงไป ตำพริกแกงเองค่ะตำดีนะคะไม่โขกค่ะเราไม่โขกแต่เราจะฉีกเป็น เป็นชิ้นเนื้อนะคะลงไป ตำพริกแกงเองค่ะตำนะคะ ใส่ดอกแครเข้าไปแล้วดอกแครจะสุกยากกับผักบุ้งเนาะใส่ดอกแครเข้าไปแล้ว เราก็จะตามด้วยผักบุ้งค่ะก็จะ เปื่อยเป็นรสชาตินะคะทำให้ น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียก ลงไปให้ได้รส เปรี้ยวอุดหนุนแบ่งปันกัน นะคะใส่ผักบุ้งเข้าไปแล้ว เราเน้นแบบ ทานแบบง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายนะคะทำเยอะๆด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้า เห็นไหมคะ น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียก ลงไปให้ได้รส เปรี้ยวตามที่เราต้องการนะคะเราชอบยังไงเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยหวานมากหวานน้อย อ่ามันคือ รส เห็นไหมคะอร่อยถูกปากเลยค่ะ ใส่น้ำใส่เข้าไปไม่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 จำเป็นต้องสีสันมากเยอะๆด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้า เห็นไหมคะ ค่ะน่าทานมาก น้ำแกง น้ำแกงเราก็ทำเอง นี่ค่ะ ได้ทานผักที่แกงเองนะคะหอมข่าตะไคร้ น้ำน้ำพริกแกงนี่จะทำแบบธรรมชาติเลยนะคะทำเองโขลกเองเลยนะคะเนี่ย น้ำแกงส้มที่เราปรุงแบบถูกปากนะคะท่านผู้ชมจ๋า เห็นไหมคะ การใช้ชีวิตมันไม่ได้ยากการทำอาหารไม่ได้ยากประมาณสามสี่ถุงนะคะในนี้นะคะถุงละสามสิบบาท อันนี้รสน้ำแกง รสน้ำแกงส้มจะดีขึ้น พริกโขลกเองทำเองใส่ทุกอย่างที่เป็นผักที่เรา มีในตู้เย็น นะคะอร่อยถูกปากเลยค่ะดีนะคะไม่โขกค่ะเราไม่โขกแต่เราจะฉีกเป็น เป็นชิ้นเนื้อนะคะลงไป ตำพริกแกงเองค่ะตำ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋า วันนี้แม่เสงี่ยม จะพามาทำแกงส้มนะคะ ผักบุ้งนี้ก็ของชาวบ้านเขาทำ ทำมาขาย แล้วก็อุดหนุนชาวสวนเขาเยอะๆด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋า เห็นไหมคะ แต่เนื่องจากมะเขือเทศ ถูกมาก